Counting double digit thousands.
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็คนะครับนักเตะ แมนยูแล้วก็นักเตะสิงห์บลูเชลซีนะครับเป็นแพ็คฉลองนะที่2ทีมนี้ได้แชมป์นะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งนะครับตอนนี้ผมก็เมานะครับ เมามากๆนะครับคลิปนี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรทั้งสิ้นนะครับอาจจะมีนิดหน่อยนะครับมาซื้อกันเลย ไปซื้อไป เตะสิงห์บลูครับซื้อ การ์ดทั้งหมดที่ได้มานะครับก็จะมีเพียงแค่4ใบเท่านั้นนะครับอย่างละ4ใบนะ มาดูกันครับว่าจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งนะเริ่มกันที่นักเตะสิงห์บลูเชลซีครับ ใครก็ได้มาจังหวะนี้กูเมาไอ้เหี้ยไป โอ้โหโคซูม่าไอสัตว์เอ้ย ใบที่2ครับ กาลีเคฮิลมึงมาทำไมวะไอ้เหี้ย มาครับนักเตะเชลซีนะครับบวก3ถึงบวก6ขอเป็นนักเตะ LP นะครับเพราะว่าจะได้มีราคาแพงนะ ขอเป็นจอห์นทอรี่บวก6นะครับ LP ไปครับใบแรก โอ้โหเดโก้คอสตาบวก4ครับ ก็เหมือนจะเจ๊งนะ ใบที่2โอ้โหอัสปิกวยต้าบวก4แล้วเฮียมึงไม่มาบวก5บวก6วะไอสัตว์เอ้ยมาต่อที่นักเตะแมนยูนะครับ มาดูกันว่าจะได้อะไรกันบ้างนะ ไปใบแรกครับผมโอ้โหลัดฟอร์ด ใบที่2โอ้โห ควันมาต้า2ใบสุดท้ายแล้วนะครับความหวังอยู่ที่2ใบนี้แล้วนะครับ บวก3ถึงบวก6นะ นักเตะแมนยู มา 100M โอ้โหบวก5ครับ อังเดเฮเลล่านะ กูเมาไอ้เหี้ยตอนเนี้ย โอ้โหใบที่2วาเลนเซียครับบวก5เหมือนเดิมนะ ยังไม่แพงเลยวะ200 บาทนะครับก็ได้มาเท่านี้นะครับโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเจ๊งเลย โอ้200 บาทครับได้นักเตะมา น่าจะไม่ถึง 150M นะครับประมาณนี้แหละ ก็เจ๊งครับ มาครับไหนๆก็เจ๊งแล้วนะครับก็ให้เจ๊งมันไปสุดๆเลยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมพูดไม่รู้เรื่องนะครับต้องขอโทษด้วยนะมาตีตัวล่อครับ วาเลนเซียบวก6นะ ถ้าเกิดเจ๊งก็ให้มันเจ๊งไปสุดๆนะครับ ไปวาเลนเซียบวก6แตกเลยครับ ตัวแรกมาก็แตกซะแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหกูคืนนี้บวก0ด้วยมาครับอาสปริกไวต้านะครับ ผมขอคืนทุนสัก 200M ก็พอใจเลยนะครับขอให้ติดตัวนี้แล้วก็เดโก้คอสตานะครับก็ถือว่าคืนทุนแล้วนะครับ ไปโอ้โหติดแล้วนะครับ ก็ยังเหลือเดียโก้คอสตานะครับถ้าเกิดติดก็ถือว่าผมไม่เจ๊งแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดผมไม่ตีบวกนะครับก็ถือว่าเจ๊งนะครับ แต่วันนี้ครับผมจะไม่ยอมเจ๊งนะครับ บอกเลยว่าผมไม่ยอมเจ๊งแน่นอนครับมาขอหน่อยเหอะเดียโก้คอสตาครับ ถ้าเกิดติดตัวนี้นะครับผมไม่เจ๊งแล้วนะครับ ไปครับผมเดียโก้คอสตา บวก5ครับ yes ผมไม่เจ๊งครับวันนี้ GM ไม่ได้แอมผมครับ ตังที่ผมเสียไป200 บาทนะครับ ไม่ได้กิน กูตีบอกเอาคืนได้ไอ้สัตว์เมานะครับคลิปนี้ เอฟเฟกอะไรไม่มีนะครับบายจะเจอกันใหม่คลิปหน้า บายแล้วเจอกันเมาไอ้เหี้ยเลยคลิปนี้ แต่ก็อยากอ่านให้เพื่อนๆดูนะครับบายแล้วเจอกัน แจ๊ะ